แต่ละพิมพ์มีพุทธคุณหรืออานุภาพต่างกันก็ตาม แต่ในวงการพระเครื่องแล้ว ต่างเชื่อถือกันว่าพระเครื่องของหลวงพ่อปานในแต่ละพิมพ์มีพุทธคุณที่เด่นต่างกัน จึงมีสำนวนที่กล่าวขวัญเกี่ยวกับพระพุทธคุณของพระเครื่องหลวงพ่อปานว่า นก-ทำนา ไก่-หากิน เม่นเดินป่า ปลาค้าขาย ครุฑอำนาจ หนุมานรับราชการ และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละพิมพ์นั้นมีเนื้อหาและมวลสารที่น่าสนใจขนาดไหนครับ
นมัสการนะครับหลวงพี่อุทัยครับวันนี้จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับวัตถุมงคลของทางวัดนั่นก็คือหลวงพ่อปานนะฮะวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานเนี่ยมีทั้งหมดกี่พิมพ์ครับหลวงพี่
6 พิมพ์นะ
6 พิมพ์
มีครุฑมีไก่หนุมานนก
ครับ
ครับ
เม่นปลา
ครับ
แยกแล้วก็40 กว่าพิมพ์
โอ้โหแต่ก็คือว่า6 พิมพ์เนี่ย
เป็นบล็อกนะฮะ
แยก
เป็นบล็อก
แยกออกไปอีก
ใช่ครับ
เป็นทั้งหมด40
อ๋อ
กว่า
คุดก็คุด
มีครุฑ
คุดใหญ่คุดเล็กคุดกลางอะไรอย่างนี้แยกไปอีกปลาก็แยกไปอีก
ใช่ครับคือสมัยก่อนเนี่ยคือทำบล็อกพระเนี่ยครับคืออาจจะทำมาจากไม้หรือวัสดุอะไรที่มันไม่ได้ทนทานมากพอกดไปสัก 20-30 องค์ก็แตกก็ชำรุดแล้วจำเป็นที่จะต้องทำบล็อก
เป็นพิมพ์
ไม่
เยอะ